Hello Hello Aborigines I wish a bird สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราจะมาทำสิ่งนี้กันนะทุกคน <laughs> นี่คือสิ่งที่เรียกว่า มาเจนเทียพิกนะฮะทุกคน สำหรับตัวมาเจนเทียพิกนี้ ผมได้ทำการ <laughs> แยกส่วนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว ส่วนลำตัว ผมได้ทำการแยกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำไมผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย <laughs> แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยทำไมซูมไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย หลอนอยู่นะ <laughs> ผมแยกเป็น ปากบน ปากล่าง คิ้ว ตา โอ้ย กลัว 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 เอาเป็นว่าเราหยุดการซูมรายละเอียดเท่านี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า YouTube มัน ผมจะโดนอะไรกับ YouTube หรือเปล่า เกี่ยวกับความรุนแรง ทารุณกรรม คุณระบาบะ เราจะหยุดการโชว์สัดส่วนเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำจุดขยับกันเลยนะฮะ ส่วนแรกที่เราจะทำก็คือส่วนหัว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตากันก่อนดีกว่านะฮะ ส่วนตาสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะรวมตาข้างใน ผมจะเรียกว่า I in 1 สร้างเป็น deformer ไว้นะฮะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะเอาไปขยับนะฮะ เริ่มเลย ซ้าย โอ้ย ตาหลุด ตาหลุดขอบ <laughs> ผมลืม จริงๆเราควรที่จะคลิปปิ้งตาเอาไว้ เพราะฉะนั้นผมจะไหนวะ อันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ ตาดำไม่หลุดออกมาแล้ว โอ้ my god โอ้ว้าว โอ้ว้าว บ้าไอ้โคตรน่ากลัวเลยว่ะ หมูมาเจนเทียจะเล่นคุณ โอเค ได้ตามมาแล้ว ต่อไป ผมจะทำหลับตานะฮะ ขยับตา ไป ต้องเช็คหน่อยสิ อุ้ยน่ากลัว น้องแบบหลับตาแล้วแบบ เหมือนตามันหายไปเลยอะตามันโบไปเลยอะ ลองเล่นสิลูก <laughs> ไม่ oh no เดี๋ยวเรามา ปาก mouth open แล้วผมขยันทำซะด้วยสิ <laughs> โอ้ โอ้ ผมเริ่มสนุกแล้วว่ะ ผมจะ โอ้ยมันแย่มากเลยว่ะ คุณดูหน้าดี <laughs> หนูไม่น่ารักหรอกค่ะ <laughs> ต่อไปผมจะขยับหน้าแล้ว <laughs> เพราะว่าตรงนี้สำคัญ หันไปทาง เอ้ย หันไปทาง ซ้ายนิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองขยับจมูกละ อ้าไปคนน่ากลัว เฮ้ยหลอนหลอนตาแน่เลยคืนนี้นอนไม่หลับแล้ว ผมจะขยับจมูกให้มันดูโด่งขึ้น เออได้ได้ได้ โอเค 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 ที่เรายังเหลือ angle ที่เป็น angle y อีกอย่างหนึ่ง angle y เชฟของปากมันจะต้องไหลไปตาม กราม แต่นี่อาจจะไหลเยอะไปหน่อย ก็ลองดูซิ ฟึบ ฟึบ ไม่ได้ ฝั่งนี้ต้องขึ้นมาหน่อย ฟึบ อุ้ย ใกล้เคียง ยัง ฟึบ ฟึบ อุ้ย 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 เกือบ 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 นิดนึง เฮ้ย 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 อีกนิดนึง perfect
Nice.
โอ้ย ดูหน้ามันดีทุกคน หมูลูกเรา โอ้ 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 my god ไอ้บ้าโคตรน่ากลัวเลยว่ะ ทีนี้ตัวอยู่ไหนเอ่ย body x เริ่มเลย อาจจะขยับได้ไม่เยอะ ขยับได้ไม่เยอะ ขยับได้ไม่เยอะ ขาหมูมาเจนเทีย โอ้ เฮ้ย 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 ขาหมูมาเจนเทีย อย่างนี้นะ ให้ขามัน พยายามให้ขาอยู่กับที่นะ เพื่อที่เวลาขยับมันจะได้ดูเหมือนแบบเอ็นไปฝั่งนึง อย่างนี้ดูดี ดูดีนะ ทีนี้ผมจะไม่ให้ขามันลอยขึ้นไปนะ ผมจะ ทำแค่ในส่วนนี้ให้มันขึ้น เหมือน ไอ้บ้าให้ขายืด ขึ้นไปนิดนึง ให้ดูเหมือนตัวมันยืด เฮ้ย ขาหด เฮ้ย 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 ขายืด เฮ้ย ยืดหด ยืดหด <laughs> จอร์จมันโคตรที่จะแย่เลยว่ะ จุดขยับ ค่อนข้างที่จะครบแล้ว อ๋อ จริงๆมันยังเหลือแกน y เอ๊ะไม่ใช่ มันเหลือแกน z ซึ่งผมคิดว่า อาจจะทำได้ แกน z อาจจะสงสัยแกน z แกน z เป็นอย่างนี้ เป็นแกนที่เอียง ที่ไม่ใช่ซ้ายขวาอย่างเงี้ย อันนี้คือแกน x แกน y คืออย่างนี้ แกน z คือ อย่างนี้ มันเป็นแกนที่เอียงข้าง เกือบได้ เกือบได้ โอเค โอ้ยแต่ movement มันดีขึ้นเยอะเลยว่ะ แต่มันแย่กว่าเดิมมากเลยว่ะ ต่อไปจะเป็น ผมว่าเราควรพอแค่นี้ป่ะ ไม่ได้ เราต้องใส่ฟิสิกส์ให้น้องด้วย เราอยากเห็น หมูที่มันเด้งดึง เพราะฉะนั้น โอ้ยผมเหนื่อยว่ะ ผมเหนื่อย แต่ผมก็กำลังสร้าง พารามิเตอร์ใหม่เพื่อที่จะ ทำการเด้งดึงตัวหมู ให้มันดูมีความอ้วนตุ๊บ อุ้ย อันนี้อาจจะเด้งเยอะไปหน่อย เฮ้ย ปึ๊บ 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 สเกลเป็นสัก100 <laughs> โอ้ย คุณดูความเด้งของท้อง โอ้ย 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 เด้งดึง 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 มันสามารถแยกได้กว่านี้ แกน Y body Y อยู่ไหนวะ body Y angle Y อ่ะ <laughs> คุณดูดิ คุณดูความเด้งมันดิ โอ้ my god เฮ้ย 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 เอาผมแยกหน้าท้องมาด้วย เพราะว่า <laughs> ผมจะ โอ้ยผมไม่คิดเลยว่าผมจะต้องมาทำตรงหน้าท้องด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ย ดูท้องดิ มันเหมือน <laughs> มีไขมัน มีตัวอะไรดุกดีดุกดุยดุกดุยอยู่ในท้องเลยว่ะ เฮ้ย ผมเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ตอนไหน <laughs> ลืมไปว่ามีคีย์ลัดเปลี่ยนโมเดลตัวเองวาย บ้าเอ้ย เฮ้ยคุณดูท้องดิบึ้ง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  โอ้ my god โอ้ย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 น่ากลัวไอ้นี่ท้องน่ากลัว ปุ๋ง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  โอ้ holy shit เราว่าเราเดี๋ยวลอง export มา test ดีกว่า Let me try. <laughs> โอ้ แล้วดู บุยบุย <laughs> เดี๋ยวลองเราเอาโมเดลมาอันนี้ได้ปะ <laughs> Oh my god. I have this one. มาพี่คือ <laughs> ปอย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  ผมว่าเราพอเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ
Whoa, a lot of protein, sir. Let's go to the gym, buddy. Let's go to the gym, buddy. Let's go to the gym, buddy. Aliens, they will know my power. I need more bullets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 . Bigger weapons. Bigger weapons. Bigger weapons. I need more bullets.